สวัสดีครับวันนี้ครับ wanwaan bike นะครับมีเบาะ alphard ไฟฟ้า สองศูนย์ มีรางมาด้วยชุดนี้นะครับไม่แพงเลย สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ มาดูตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้เขาเรียกว่า ปรับรองน่องนะครับอันนี้ปรับเอนนะครับ ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้สามารถปรับเบาะเลื่อน เลื่อนซ้ายขวาได้ปรับความแคบปรับ อันนี้เป็น Alcantara นะครับของแท้เลยนี่ มีหูมิกกี้เมาส์ด้วยปรับหูมิกกี้เมาส์ได้นะครับปรับขยับได้ของแท้นะครับ อันนี้มีอะไรบ้างมีที่วางแก้วด้วยที่วางแก้วนะครับ โอ้หลายแก้วเลยครับอันนี้เป็นที่เป็นโต๊ะวางนะครับ เป็นโต๊ะวางนะครับเป็นโต๊ะ โอเคอันนี้ก็มีที่วางแก้วนะครับมีที่วางแก้วทุกอัน เออลืมไปอันนี้มี ISOFIX ด้วยนะครับ จะมี ISOFIX ให้ดูสภาพรอบๆ โอเค นี่มีรางด้วยนะครับชุดนี้ครับไปรางไฟฟ้าของแท้นะครับ เฉพาะรางเป็นหมื่นแล้วครับ บอกเลยโอเคครับขอบคุณครับ